สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงไหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับไก่แจ้บังลิกก็ รีวิวสีไก่ไทยนะครับผมแม่ เป็นสีที่ หายากนะครับ หายากเพราะว่าในป่านะครับก็จะไม่มี <laughs> อยู่นี่แล้วนะครับอยู่นี่แล้วนะครับ สีมันสีป่าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็สีประดูนะครับผมประดูนี่นะครับก็ คล้ายๆสีป่าเข้มนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่สาบปีกจะไม่มีนะครับ เป็นไก่ที่ ไม่ใช่ประเภทมีสาบนะฮะสาบปีกที่อยู่ตามขอบๆเนี่ยนะไม่มีนะครับผม นี่เขาก็เรียกว่าสีประดูนะฮะ โอเคนะครับนุ่มๆนะครับ <laughs> แล้วว่ามันสวยนะครับก็เลยให้เพื่อนๆ ช่วยมาแหม ช่วยมาดูด้วยดีกว่าโอเคนะครับผมไก่แจ้บังลิกขอบคุณครับ บ๊ายบาย